ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายดอกกุหลาบช่อนี้ไว้ก่อนนะคะ ดกมากจริงๆ ดกแบบ โอ้โห หนึ่งดอกนะคะ ล้อมรอบไปดอกเล็กๆ ไม่รู้เท่าไหร่ เมื่อกี้ปุ๊กลืมไปแล้ว เกือบยี่สิบดอก เอาง่ายๆ ตอนแรกว่า สิบแปด หรือเปล่า ลองนับใหม่ดูสิ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวปุ๊กลองนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ดอกนะคะ สิบแปด ดอก ไปทำงานกันแล้ว สิบแปด ดอก อันนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ มีแต่สวยๆ ดอกเล็กออกเยอะๆ เมื่อกี้ถ่ายกระรอกไม่ทันนะคะ กระรอก ถ่ายกระรอกไม่ทัน อืม เดี๋ยววันใดวันหนึ่งผมจะต้องถ่ายวิ่งหลายตัวเลย นี่นะคะ ชอบมาถ่าย นี่ดอกพุดบานแล้ว ดอกพุดบานแล้วนะคะ ดอก ดอกเบลอเลย เบลอเลย นี่นะคะ ดอกเบลอเลย น้องชายปลูก เขาปลูกขนุนอะไร ทำไมมันลูก ลูกแค่นี้ดู ดูขนุน เหมือนขนุนแคะอะ ออกหลายลูกด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลูก เจ็ดลูก ฝ่อไปแล้วหนึ่งลูก ขนุนแคะนะคะ <laughs> ขนุนแคะ ลูกน่ารักเชีย อย่างนี้ต้องเอาไปแกง เอาไปทำกับข้าว ไม่รู้ว่ามันจะโตหรือเปล่า เพราะว่ามันออกมาทีไรมันก็จะเป็นแบบลูกเล็กๆ แคะ มันไปซื้อพันธุ์อะไรมาเนาะ อืม เป่าๆ ดอกไม้สีขาว นี่ก็เริ่มออกแล้ว ออก ออกรอบใหม่ เนี่ยค่ะ ออกรอบใหม่ ฝนตกอาจจะไปนาได้เหรอ นี่นะคะ ดอกมะลิไม่ออกดอก อืม แสงไปทางไหนวันเนี้ย แสงมองไม่เห็นเลย นี่นะคะ แสง ดอกมะลิ สวยไหมคะ พาไปดูไอ้นี่ดีกว่า นกเอี้ยง นกเอี้ยง เนี่ยสมัยก่อน ของเล่นปุ๊กสมัยก่อนตอนเด็กๆ ลูกโพ ลูกโพนะคะ กำลังออกเลย เดี๋ยว กำลังจะออกดอก เดี๋ยวก็จะเป็นลูกนะคะ ถ้าลูกแป้นๆเนี่ย ทำเป็นลูกข่างได้นะคะ เอาไม้ลูกชิ้นเสียบตรงกลางนะคะ แล้วก็เอามานั่งเล่นกับพวกน้องๆนะคะ มานั่งเล่น แล้วก็เอามือ มือหมุน มือหมุน ว่าใครจะ นิ่งได้นานกว่ากันนะคะ ของเล่นสมัยเด็กๆ มันไม่มีอะไรเล่นสมัยก่อนนะคะ สมัยโบราณ ปุ๊กนี่เกิดนานเหลือเกิน อุ๊ย ตัวนี่ ตัวอะไร เห็นหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ตัวมันเล็ก จะไปนาได้เหรอ เปล่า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 ก็ติดปุ๊กมากเลย ว่าไงคะ หืม ว่าไงคะ หืม ไปไหนคะ มองไม่เห็นน่ะ